ช่องทางการติดต่อ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ วันนี้มาชมของดีครับ ของดีครับ ของดีนะครับ นี่คือวัตถุมงคลนะครับ เป็นวัตถุมงคลท่านปลัดนะครับ ท่านปลัดของปู่นาคเพชรแสงแก้ว พ่อปู่หมอนาคเพชรแสงแก้ว ฆราวาสผู้เรืองเวทของจังหวัดราชบุรี วัตถุมงคลชุดนี้น่าจะสร้างปี 2544 นะครับ ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะฮะ สร้างปี 2544 มีทั้งหมด 999 องค์นะครับ เป็นท่านปลัดนะครับ ท่านปลัดเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ พุทธคุณนั้นเมตตามหาเสน่ห์นะครับ เนี่ยสัญลักษณ์ด้านในเนี่ยก็คือเป็นจิ้งจกสองหางนะครับ จิ้งจกสองหางก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตามหาเสน่ห์โภคทรัพย์นะครับ จิ้งจกสองหางนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีคาถาให้ด้วยนะครับ จุจุจิจินะครับ มีคาถาให้ด้วยนะครับ มีคาถาอาราธนาให้ด้วยสำหรับวัตถุมงคลของท่านนะครับ พ่อปู่หมอนาคเพชรแสงแก้วท่านเป็นฆราวาสผู้เรืองเวทอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และวัตถุมงคลของท่านนั้น ถ้าเด่นดังจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นขุนแผนปะชาดะ ขุนแผนปะชาดะนั้นดังมากนะครับนี่ แต่ว่าอันนี้เป็นท่านปลัดครับ ท่านปลัดนะฮะเนี่ยท่านปลัดนะฮะสวยงามมากเลยนะฮะเอ๊ะกล้องไม่ชัดนะวันนี้ ท่านปลัดครับ ถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับ